ถ้าพร้อมแล้ว Ready Set 3 2 1 go
ลุยเลย Hellhammer
เบรกของโยมดูว่องไวดีนะแต่ถ้ามาเทียบกับเบรกของอาตมาแล้วดูสิจะไปได้สักกี่น้ำ
ไม่ว่าจะเป็นเบรดรูปแบบไหนผมก็ไม่กลัวแล้วเป้าหมายของผมจะเป็น blader อันดับหนึ่งให้ได้เลย ลุยเลย Extreme Dash
ไม่ว่าโยมจะโจมตีแบบไหนก็ไม่สามารถเจาะเกราะเพอร์ซิอุสดาร์ของอาตมาได้หรอก
เฮ้ย งั้นเจอการโจมตีแบบนี้ล่ะ เฮ้ย เป็นยังไง
นี่เอาจริงเลยเหรอโยม <laughs> ไม่ว่าเบรกของโยมจะโจมตีในรูปแบบไหนจะชนอีกกี่ครั้งเบรกของอาตมาก็จะไม่หยุดหมุนหรอกโยม
ถ้าฉันจะต้องเป็น blader อันดับหนึ่งการป้องกันแค่นี้ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไปเลย Extreme Dash
การโจมตีแบบนี้มาอะไรกันตั้งแต่ทำภารกิจบวชมาหลายพรรษาแล้วไม่เคยเจอเบรกที่แม่งโจมตีเร็วขนาดนี้เลยรวมถึงท่าของมันด้วยอะไรวะ นี่มันบ้าไปแล้วอะไรวะเนี่ย
เตรียมตัวกลับไปทำภารกิจลับที่วัดเลย จบเกม
และผู้เล่นเบิร์ดเป็นฝ่ายชนะ
เย้ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับหลวงพี่ ไปแล้ว
ไม่แปลกใจเลย ที่เขาเอาชนะเปียกได้ ใช่ไหมเพียว ไปทำภารกิจกันต่อ